SoFi เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ออกมานะครับ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าทุบทุกสถิติเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ พวกนี้เนี่ย มันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่ ในเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เราจะมาผ่าเครื่องยนต์ของ SoFi เพื่อทำความเข้าใจกันครับว่า อะไรที่ทำให้พวกเขาเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดขนาดนี้ โอเค นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากภาพใกล้ๆ ดูตัวเลขเด็ดๆ กันก่อน จากนั้นค่อยๆ ซูมเข้าไปดูสูตรลับที่เป็นหัวใจของเขาเลย แล้วค่อยถอยออกมามองภาพใหญ่ ว่าทั้งหมดมันทำงานเชื่อมกันยังไง และจะพาเราไปสู่อนาคตแบบไหน เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ส่วนแรก ไตรมาสที่ต้องบอกว่าเป็นการทุบสถิติของจริง มาดูกันเลยว่าตัวเลขมันว้าวขนาดไหน โห ตัวเลขแรกที่ต้องหยิบมาพูดถึงเลย 950 ล้านดอลลาร์ นี่คือรายได้สุทธิที่ปรับปรุงแล้วนะครับ ในไตรมาสเดียว ซึ่งมันไม่ใช่แค่สถิติใหม่นะ แต่มันโตขึ้นจากปีก่อนตั้ง 38%เลยทีเดียว คือโตแบบก้าวกระโดดของจริง และไม่ใช่แค่รายได้นะครับที่พุ่งจำนวนสมาชิกใหม่ก็เหมือนกัน ทุบสถิติไปเลย ไตรมาสเดียวเนี่ยมีคนเข้ามาเป็นครอบครัว SoFi เพิ่มอีก 950,000 คนทำให้ตอนนี้นะครับฐานลูกค้าเขาใหญ่เบิ้ม เกิน 12.6 ล้านคนไปแล้ว และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะ ที่มันโชว์ให้เห็นว่าบริษัทเขาแกร่งจริงก็คือเรื่องกำไรครับ นี่เป็นไตรมาสที่ 8 ติดต่อกันแล้วนะ ที่ SoFi ทำกำไรได้ตามมาตรฐาน GAAP ซึ่งไอมาตรฐานนี้มันเข้มงวดมากนะครับ โดยไตรมาสนี้ก็ทำกำไรสุทธิไปสวยๆ 139 ล้านดอลลาร์ เอาล่ะ พอเห็นตัวเลขที่มันสุดยอดขนาดนี้ไปแล้วเนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ เฮ้ย แล้วเขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังการเติบโตที่มันระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้ ใช่ครับ อะไรคือสูตรลับของ SoFi กันแน่ คือทางบริษัทเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะ เขาบอกเลยว่าหัวใจหลักมันอยู่ที่กลยุทธ์ที่เรียกว่า Financial Services Productivity Loop หรือเรียกย่อๆว่า FSPL ซึ่งมันก็เหมือนวงล้อที่คอยขับเคลื่อนทุกอย่างในบริษัทเลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ วงจร FSPL เนี่ย มันทำเหมือนวงล้อที่หมุนไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุด มันเริ่มจาก อ่ะ ขั้นแรกเลย SoFi ดึงคนเข้ามาด้วยผลิตภัณฑ์เด็ดๆ ของเขา อย่างพวกสินเชื่อนักศึกษาที่ดอกเบี้ยดีมากๆ พอคนเข้ามาเป็นลูกค้าแล้วก็เริ่มไว้ใจอ้องั้นลองเปิดบัญชีเงินฝากด้วยดีกว่า ใช้บัตรเครดิตด้วยเลย ซึ่งไอการที่ลูกค้าคนเดียวใช้หลาย ๆ อย่างเนี่ย เขาเรียกว่า cross buy มันทำให้ SoFi แทบต้องไม่เสียเงินหาลูกค้าเพิ่มเลย แล้วมูลค่าของลูกค้าคนนี้มันก็สูงขึ้น ทีนี้พอได้กำไรมากขึ้น SoFi ก็เอาเงินนี่แหละ กลับไปพัฒนาของใหม่ๆ อย่างแอปเทรดหุ้น หรือประกัน เพื่อไปดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ เข้ามาอีก เห็นไหมครับ มันก็วนเป็นลูปไปเรื่อยๆ ยิ่งหมุน ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของไอ้วงจร FSPL ที่เราเพิ่งคุยกันไป ดูสิครับ กราฟมันพุ่งขึ้นชัดเจนมาก จากสมาชิกแค่ 5.2 ล้านคนในปี 2021 แป๊บเดียว ทะยานไป 12.6 ล้านคนแล้วในปัจจุบัน นี่คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าวงล้อที่ว่าเนี่ยมัน work จริง ๆ โอเค ตอนนี้เรารู้จักสูตรลับของ SoFi กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้สูตรนี้เนี่ยมันถูกเอาไปใช้กับธุรกิจทั้ง 3 ส่วนของบริษัท แล้วทำให้มันโตไปพร้อม ๆ กันได้ยังไง สไลด์นี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ของ SoFi เลย ดูสิครับว่าตอนนี้รายได้เกือบครึ่งหนึ่ง 43%เนี่ย มันมาจากธุรกิจที่ไม่ใช่การปล่อยสินเชื่อแล้วนะ คือเป็นรายได้จากค่าธรรมเนียม ค่าบริการแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งมันเป็นรายได้ที่มั่นคงกว่า แล้วก็ไม่ต้องเอาเงินทุนของบริษัทไปเสี่ยงเยอะเท่ากับการปล่อยกู้ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่า SoFi กำลังสร้างธุรกิจให้มันสมดุลและยั่งยืนมากขึ้น สรุปง่ายๆ ก็คือเครื่องยนต์ทั้ง 3 ตัวของ SoFi เนี่ยมันทำงานประสานกันได้แบบลงตัวสุดๆ คือธุรกิจสินเชื่อก็ยังเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยค้ำจุนแข็งแกร่งมากๆ ส่วนธุรกิจบริการทางการเงินก็คือดาวรุ่งพุ่งแรง โตเร็วแบบสุดๆ และสุดท้ายธุรกิจแพลตฟอร์มเทคโนโลยีก็เป็นเหมือนฐานทัพหลังบ้านที่มั่นคง คอย support ทุกอย่าง ทีนี้มาถึงคำถามคลาสสิกเลยสำหรับบริษัทที่โตเร็วทุกที่ นั่นก็คือ ไอ้ที่โตเร็วๆ แบบนี้เนี่ย มันยั่งยืนจริงหรือเปล่า แล้วมันทำกำไรได้ด้วยไหม ในวงการบริษัทเทคที่โตเร็วๆ เนี่ยนะครับ มันมีเกณฑ์วัดประสิทธิภาพอันหนึ่งที่เขาใช้กัน เรียกว่า Rule of 40 หรือกฎเลข 40 คิดซะว่ามันเหมือนใบเกรดของบริษัทก็ได้ ที่ไม่ได้ดูแค่ว่าบริษัทวิ่งเร็วแค่ไหน ซึ่งก็คืออัตราการเติบโตของรายได้ แต่ยังดูด้วยว่าอึดแค่ไหน หรือทำกำไรเก่งแค่ไหน ซึ่งก็คืออัตรากำไร สองอย่างนี้บวกกันควรจะต้องเกิน 40% และนี่คือใบเกรดของ SoFi ครับ โห ดูคะแนนสิครับ อัตราการเติบโตของรายได้ 38%บวกกับอัตรากำไร EBITDA อีก 29%รวมกันเป็น 67%ครับ คือมันสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ 40%ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย นี่มันแสดงให้เห็นชัดๆ เลยว่า SoFi ไม่ได้โตแค่เร็ว แต่โตอย่างมีคุณภาพแล้วก็ทำกำไรได้ดีเยี่ยมด้วย แล้วที่มันน่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ คือ SoFi เนี่ยทำคะแนนทะลุเกณฑ์ Rule of 40 ได้ทุกไตรมาสเลย ตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์มา นี่แหละครับที่มันสะท้อนว่าเขาบริหารเก่งจริง แล้วก็สร้างการเติบโตที่ยั่งยืนได้จริง ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจข้างนอกมันจะเป็นยังไงก็ตาม เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราเห็นผลงานที่ผ่านมาที่มันน่าทึ่งมากๆ เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้ว SoFi เขามองอนาคตของตัวเองไว้อย่างไร พอผลงานมันดีเกินคาดขนาดนี้ แน่นอนว่า SoFi ก็ต้องออกมาปรับเป้าหมายของทั้งปี 2025 ให้สูงขึ้น คือปรับขึ้นหมดเลยนะครับ ทั้งรายได้กำไร EBD แล้วก็กำไรต่อหุ้น การทำแบบนี้เนี่ยมันคือการส่งสัญญาณความมั่นใจแบบเต็มร้อยจากผู้บริหาร ว่าเขาเชื่อมั่นในทิศทางของบริษัทมากๆ ถ้าให้สรุปหัวใจของคาดการณ์นี้ก็คือ SoFi เขาเชื่อว่าวงล้อ FSPL ของเขาเนี่ยจะยังหมุนติ้วติ้วต่อไปด้วยความเร็วสูง ดูได้จากการตั้งเป้าเพิ่มสมาชิกใหม่แบบไม่หยุด แล้วก็คาดว่าธุรกิจบริการทางการเงินที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยจะยังคงเติบโตแบบร้อนแรงต่อไป สรุปทั้งหมดก็คือ SoFi ได้สร้างเครื่องยนต์การเติบโตที่ทรงพลังมาก ๆ ขึ้นมา จากกลยุทธ์ที่เรียกว่า FSPL แล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยตัวเลขผลประกอบการที่ทั้งแข็งแกร่งและยั่งยืน แต่คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ แล้วเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ ในโลกที่เศรษฐกิจมันผันผวนตลอดเวลาแบบนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้จะยังแข็งแกร่งพอที่จะพาบริษัททะยานไปข้างหน้าได้เรื่อย ๆ หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้ค่ะ